สวัสดีแฟนๆรายการสนามเป้าเล่าข่าวทุกคนค่ะท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครสัปดาห์นี้เกมพาคุณผู้ชมมาสักการะพระประธานพรองค์ใหญ่กันที่จังหวัดอ่างทองค่ะซึ่งได้มีการเล่าขานต่อกันมานะคะว่าใครค่ะที่ได้มาสัมผัสองค์พระใหญ่แห่งนี้นะคะจะช่วยเสริมสร้างความเป็นสิริมงคลให้ชีวิตมั่งมีสีสุขค่ะและพระใหญ่องค์แรกนะคะที่เกมจะพาคุณผู้ชมมาสักการะอยู่ที่วัดขุนอินทประมูลแห่งนี้ค่ะตามไปสักการะพระองค์ใหญ่พร้อมๆเกมกันเลยค่ะ พระพุทธรูปปางไสยญาติหรือพระนอนขนาดความยาว ห้าสิบ เมตรที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นี้ถือเป็นพระนอนที่มีความยาวที่สุดในประเทศไทยเป็นพระพุทธรูปประจำวันเกิดของผู้ที่เกิดวันอังคารค่ะ เดิมพระนอนองค์นี้ประดิษฐานอยู่ในวิหารแต่ถูกไฟไหม้เมื่อคราวเสียกรุงศรีอยุธยาครั้งที่หนึ่งเหลือเพียงองค์พระนอนตระหง่านอยู่กลางแจ้งมานานนับร้อยปี องค์พระนอนมีพุทธลักษณะที่งดงามพระพักตร์ยิ้มละไมสงบเยือกเย็นแสดงออกถึงความมีเมตตาซึ่งมีคำเล่าขานมาว่าใครที่มาสักการะพระนอนให้เอามือไปสัมผัสที่ฝ่าพระบาทหรือเท้าพระนอนพร้อมอธิษฐานจิตท่านจะประทานพรให้มีอายุยืนยาวมั่งคั่งบารมีค่ะ เดินทางไปสักการะพระประธานพรกันต่อที่วัดม่วงซึ่งเป็นที่ประดิษฐานพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญหรือที่ชาวบ้านเรียกกันติดปากว่าหลวงพ่อใหญ่ค่ะซึ่งเป็นพระพุทธรูปปางมารวิชัยที่มีหน้าตักกว้าง หกสิบสาม เมตรหรือราวๆหนึ่งไร่สูง เก้าสิบห้า เมตรนับเป็นพระพุทธรูปองค์ใหญ่ที่สุดในโลกที่สามารถมองเห็นได้จากระยะไกล ตามความเชื่อของชาวบ้านที่มาสักการะหลวงพ่อใหญ่นั้นเชื่อว่าจะต้องใช้สองมือสัมผัสที่ปลายพระหัตถ์หรือปลายนิ้วขององค์พระเพื่อความเป็นสิริมงคลค่ะซึ่งท่านจะประทานพรให้ตำแหน่งหน้าที่การงานกิจการเจริญรุ่งเรืองเป็นใหญ่เป็นโตค่ะปิดท้ายพาคุณผู้ชมไปสักการะพระมงคลเทพมุนีหรือหลวงพ่อสดองค์ใหญ่ที่สุดในโลกประดิษฐานอยู่ภายในพระมหาวิหารจตุรมุขพระมงคลเทพมุนีวัดจันทรังสีองค์พระสร้างด้วยโลหะปิดทองคำเหลืองอร่ามทั้งองค์ขนาดหน้าตักกว้าง หก เมตร เก้า นิ้วสูง เก้าจุดเก้า เมตรซึ่งได้เล่าขานต่อกันมาว่าใครที่ได้มากราบไหว้และสัมผัสลูกแก้วที่ฐานของหลวงพ่อสดท่านจะประทานพรให้มีสุขภาพสดใสแข็งแรงหน้าตางดงามและเน้นย้ำนะคะว่าใครที่กราบไหว้หลวงพ่อสดจะมีเงินสดใช้ตามชื่อของหลวงพ่อสดท่านค่ะ ซึ่งพระประธานพรองค์ใหญ่ทั้งสามองค์ที่เก็บพาคุณผู้ชมมาสักการะในวันนี้ การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยได้นำเข้ามาอยู่ในแหล่งท่องเที่ยวภาคกลาง ตามโครงการเขาเล่าว่า อีกหนึ่งโครงการดีๆที่คุณผู้ชมต้องไม่พลาดมาสัมผัสวิถีชีวิต และเรื่องเล่าด้วยตัวคุณผู้ชมเองค่ะ และในสัปดาห์หน้าเกมจะพาคุณผู้ชมไปท่องเที่ยววิถีไทยเก๋ไก๋ไม่เหมือนใครที่ไหน ติดตามได้ในสนามเป้าเล่าข่าวค่ะ